ให้ลูกชายหลานชายมีความสุขความเจริญนะลูกนะ
ครับอุ้ยน้ำตาไหล <laughs> ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
จ่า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 เงินทองไหลมาเทมา รวยอยู่แล้ว หนูเป็นคนรวยอยู่
วันนี้อากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปทำงานกันครับ
เป็นต้นไม้มงคลใช่ไหม
ใช่
เป็นสิริมงคลหนูเกิด
ปลูกในร่มได้
หนูเกิดวันอะไรคะ
วันอาทิตย์ครับผม
อ๋อวันอาทิตย์ก็ต้องเอานี้
นี่นางกวักใช่ไหมครับ
จ้า
กวักเอาเงินเอาทองนะ
จ้า
เดี๋ยวผมจะรวยไปร้อยล้านใช่ไหม
แน่นอน
แน่นอนนะร้อยร้อยล้านแน่นอนอ๋อ
วันนี้ จ้า
โอเค
จ้า
งั้นเดี๋ยวให้ยาย เดี๋ยวผมให้ยายเพิ่มอีกสองร้อยยายจะได้ไปพักไวๆได้ไหม
อ่า
อ่างั้น
ถ้าถ้าที่เที่ยงนี้ทุกวันมันไม่ค่อยเห็นทาง
หรอ
จ้า
ยายอายุเท่าไหร่แล้วอะ
อ่าอายุแปดสิบหก
ว้าแปดสิบหก
เออหนูซื้อแปดเจ็ดแปดแปดอย่างนะ
แปดเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
เอาแปดเจ็ดเจ็ดแปดโอเคเอาเดี๋ยวซื้อให้อันนี้ให้ยายกลับบ้านเร็วๆนะโอเคครับครับโอเคขอให้ยายแข็งแรงแข็งแรงนะ
จ้ะ ครับครับครับ อ่าฟัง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 
ครับโอเค
เอ่อสาธุสาธุสาธุพุทธังหงธัมมังหงสังฆังล้อมให้เงินทองไหลมาเทมา
ครับขอบคุณครับ โอ้ยคุณยายให้พรด้วย
พุทธังหงธัมมังหงสังฆังล้อมอันตรายยาวินาศสันติอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าหนาว
ครับ
ขอให้ลูกชายหลานชายมีความสุขความเจริญนะลูกนะ
ครับโอ้ยน้ำตาไหล <laughs> ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
จ่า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 เงินทองไหลมาเทมา รวยอยู่แล้วหนูเป็นคนรวยอยู่แล้ว
ขอให้รวยๆขึ้นไปอีก
รวยขึ้นไปอีกนะลูกนะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ อยู่ดีๆเราก็ได้ ซื้อต้นไม้จากคุณยายที่อายุ แปดสิบหก ว้าว นี่คือออฟฟิศของพวกเรานะครับ
จะเดินขึ้นไปชั้นสองนะครับผม ออฟฟิศผมจะอยู่หลังร้านกาแฟร้านนี้นะครับผมเดินเข้ามาเลยนะคะเดินเข้ามาเลย
พอเดินเข้ามาก็จะเห็นห้อง Minimal Diamond Made with Love นะครับ ดูซิมีใครอยู่ที่ออฟฟิศไหม เข้ามา อ้าว แอดมินอ้อทำอะไรอยู่จ๊ะ อ๋อกำลังถ่ายรูปแหวนให้ลูกค้าอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวต้องรวยเป็นหมื่นล้านแน่เลยนะ เพราะว่าคุณคุณยายอวยพรให้ละ ต้นอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้